นิยายเสียง เรื่องสั้น เรื่อง แม่ไม่อยู่ เอาพี่เลี้ยงทำเมีย สวัสดีครับ ผมชื่อวินครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับผม เมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า แม่ของผมทำงานเป็นหัวหน้าเซลล์ครับ เราสองคนแม่ลูก ก่อนหน้าที่แม่จะออกต่างจังหวัด แม่ก็อยู่ที่สาขาใกล้บ้านนี่แหละครับ แต่จู่ๆวันนี้แม่กลับมาก็มานั่งหน้าเครียด ผมจึงถามแม่ว่า แม่ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย หน้าเครียดเชียว ผมวางแก้วน้ำเย็นให้กับแม่ แม่ก็หันมาบอกกับผมว่า ที่ทำงานของแม่มีปัญหานะจ๊ะ พอดีเขาเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ และเขาให้แม่ย้ายไปคุมเซลล์น้องใหม่นะจ๊ะ แล้วแม่จะไปได้ยังไงกัน แม่เป็นห่วงวิน แม่พูดด้วยสีหน้าเครียดๆโถแม่ ผมก็คิดว่าแม่เครียดเรื่องอะไร แม่ไปทำงานเถอะครับ ผมอยู่ได้สบายมาก ผมโตแล้วนะครับแม่ ผมดูแลตัวเองได้ ผมบอกไปแบบนี้เพื่อที่จะให้แม่ไปทำงานให้สบายใจ อย่ามาพูดว่าโตแล้วเลย เดี๋ยวเถอะนะ แม่ต้องปลุกไปโรงเรียนอยู่ทุกวันเลยนะ แล้วใครจะหาข้าวหาปลาให้กินล่ะ เสื้อผ้านักเรียนใครจะซักรีดให้ ถึงบอกว่าเราทำได้ แต่แม่ก็ยังห่วงอยู่ดีนะ ก็จริงอย่างที่แม่พูดนะครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ จนถึงม ห้า ผมก็มีแม่คอยทำให้ทุกอย่าง ผมกับแม่เราไม่เคยห่างกันเลยสักวัน จะเรียกได้ว่า แม่เลี้ยงผมให้เป็นลูก เป็นลูกแง่เลยครับ แต่ก็ทำยังไงได้ล่ะครับ ในเมื่อแม่ต้องไปทำงาน ผมก็ต้องอยู่ให้ได้ แม่ครับ ไว้ใจผมนะ นะครับแม่ ผมอยู่ได้จริงๆ ผมทำได้จริงๆ ไม่เชื่อแม่คอยดูนะ เดี๋ยวมื้อเนี้ย ผมจะล้างจานให้แม่เองนะครับ เอาเอา ลองดู ลองก็ได้ ดูซิว่าวินน่ะจะทำได้อย่างที่พูดไหม พอผมกับแม่กินมื้อเย็นกันเสร็จแล้ว ผมก็จัดการโชว์ฝีมือการล้างจานให้กับแม่เห็นทันทีเลยครับ ส่วนแม่ก็นั่งยิ้ม ที่เห็นผมล้างจานครั้งแรก เพราะที่ผ่านมาแม่เป็นคนทำให้ตลอด แต่การล้างจานครั้งแรกของผมเหมือนจะดีนะครับ แต่ผมดันไปทำจานแตกต่อหน้าของแม่ แถมผมโดนจานที่แตกบาดมืออีกต่างหาก อุ๊ย ตายแล้ว เป็นยังไงบ้างลูก ไหนไหน แม่ขอดูหน่อยสิ ตายตาย มาทำแผลก่อนไหม แม่เห็นแล้ว แม่บอกว่า แม่จะทำเองก็ไม่ยอม เห็นไหมล่ะ ทีหลังอะไม่ต้องทำนะ เจ็บตัวเปล่าๆเนี่ย ผมโดนแม่บ่นซะหูชาไปเลยครับแม่มีเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ที่จะจัดจะจัดการเรื่องของผมนะครับ และเย็นวันนี้แม่ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่า วินแม่ได้พี่เลี้ยงที่จะมาคอยดูแลวินแล้วนะลูก ได้เขามาดูแลลูกของแม่แม่ก็จะได้อุ่นใจทำงานได้สบายหน่อย มันจะได้สบายใจน่ะ ผม ได้แต่พยักหน้ารับฟังคำของแม่ผมนะครับ ผมเอ่ยถามแม่ว่าแม่ครับใครเหรอครับที่จะมาดูแลผม ก็ลูกสาวป้าศรีน่าลูกป้าศรีอ่ะแกเป็นแม่บ้านอยู่ที่ออฟฟิศของแม่นี่แหละ ไว้ใจได้ แม่พูดด้วยท่าทางอารมณ์ดีผ่อนคลายขึ้นกว่าวันนั้นเยอะเลยครับภายในหัวของผมวันนั้นผมยังคิดว่าพี่เลี้ยงที่มาดูแลผมคงเป็น คนมีอายุแล้วเสียอีก แต่พอวันที่แม่ จะไปต่างจังหวัดพี่เลี้ยงของผมก็มาถึงบ้านครับวิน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 มาทำความรู้จักกับพี่เลี้ยงสิลูกผมก็เดินออกจากห้องมาอย่างเซ็งๆเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงผมต้องใช้ใช้ชีวิตกับคนแปลกหน้าในบ้านเดียวกันนะครับ วินมาทำความรู้จักกับ บีสิลูกบีลูกสาวป้าศรีที่จะมาดูแลลูกน่ะ บีนี่ตาวินลูกชายของพี่จ้า ว้าวพี่เลี้ยงของผมนี่ผิดคาดเลยครับ ผู้หญิงชื่อบีที่อยู่ตรงหน้าของผมเธอน่าจะแก่กว่าผม ประมาณเจ็ดปีเห็นจะได้เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆรูปร่างหน้าตาดีถือว่าสวยใช้ได้เลยล่ะครับ วินวินเมื่ออะไรอะลูกเดี๋ยวแม่เดินทางเย็นนี้แล้วอยากกินอะไรก็บอกพี่บีเขาให้เขาทำให้กินนะ อ๋อพาพี่บีอ่ะเอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องนอนเล็กๆข้างห้องของลูกด้วยนะจ๊ะแม่จัดไว้ให้แล้ว ผมเดินนำหน้าพี่บีไปที่ห้องนอนห้องเล็กที่แม่สั่งถึงแล้วครับพี่เอาของไปเก็บก่อนนะครับขาดเหลืออะไรเรียกผมได้ครับ ผมก้มหน้าพูดกับพี่เลี้ยงสาวแสนสวยด้วยความเขินอาย ทำไมผมถึงได้อายผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลยครับจนกระทั่งมาเจอกับพี่บีนี่แหละครับ จนถึงเวลาของแม่ผมต้องเดินทางผมก็ส่งแม่ผมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วในบ้านของผมก็เหลือแต่พี่บีกับผมโอ้ยผมจะทำยังไงได้ล่ะครับเขินชะมัด ผมก็เดินตัวแข็งทื่อเข้ามานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น คุณวินเย็นนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ โอ้ยพี่เลี้ยงผมเรียกวินเฉยๆก็ได้ครับอย่าเรียกเลยอย่าเรียกคุณเลยครับ ผมนี่ยิ้มเขินหนักเพราะคำเรียกแปลกหูงั้นพี่เรียกน้องวินนะคะ เอาครับจะเรียกอะไรก็เรียกครับแล้วแต่พี่เลยครับ ผมกินอะไรก็ได้ครับง่ายๆแต่พี่ต้องนั่งกินเป็นเพื่อนผมนะครับ จัดไปสิคะ พี่บีในสายตาของผม เธอเป็นผู้หญิงที่อารมณ์ดีครับ คุยสนุก พอเราได้ทำความรู้จักกัน สักพักหนึ่ง ผมก็เริ่มไม่เขินแล้วนะครับ ตลอดเวลาที่พี่บีอยู่ ดูแลผม มันทำให้โลกของผมเป็นสีชมพูเลยครับ ถึงเวลา ผมต้องไปโรงเรียนเอง ไม่ต้องให้ใครมาคอยเรียกเหมือนแม่ ตอนที่แม่อยู่ ผมเลิกเรียนผมก็รีบกลับมาบ้าน ไม่ไปเที่ยวเตะที่ไหนครับ ผมอยากรีบกลับมาอยู่ใกล้ๆกับพี่บี จนเวลาผ่านไปเกือบสามเดือน เราสองคนเกิดความผูกพันกันอย่างบอกไม่ถูก จนกระทั่งผมก็เผลอ เผลอใจ เผลอตัวทำเรื่องนั้นกับพี่บี แล้วก็เต็มใจ ที่จะเป็นของกันและกันนะครับ พี่บี พี่ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยววินจะบอกแม่เรื่องของเราเอง วินจะรับผิดชอบพี่เอง ไม่ต้องหรอกวิน พี่เต็มใจให้วินทำเอง วินไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ผมไม่ฟังที่พี่บีพูดนะครับ ที่ผมทำไปทั้งหมด เพราะผมรักพี่บี มันไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเป็นความรักของเราสองคน จนกระทั่งแม่กลับมา ผมก็เดินยืดอกเข้าไปบอกแม่ เรื่องที่ผมเอาพี่บีทำเมีย เอาพี่เลี้ยงของตัวเองนะครับ มาทำเมีย และผมก็ยืนยันกับแม่อย่างหนักแน่นว่าผมจะรับผิดชอบพี่บี แต่แม่ก็คงคิดว่าผมมีความรักแบบเด็กๆ หลงแค่ชั่วคู่ชั่วคราว แต่ในที่สุด ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ ผมก็ใช้ชีวิตคู่กับพี่บีเรื่อยมา พี่บีคอยดูแลผม คอยให้กำลังใจผม คอยเป็นแม่บ้านที่ดีให้กับผม เมื่อก่อนพี่บีคอยดูแลผม แต่ตอนนี้ ผมเป็นฝ่ายดูแลพี่บี และแม่ผม ผมมีงานเป็นหลักเป็นฐาน ผมดูแลครอบครัวของผมเองได้แล้ว ผมเป็นเสาหลักให้ทุกคนได้ นี่แหละครับ เรื่องราวของผม จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับฟังนะคะ หวังว่าจะชอบนิยายเสียงเรื่องสั้นของแอดมินนะคะ เพราะว่าก็พยายามแต่งให้สนุกนะคะ แล้วก็อ่านให้ลื่นหูนะคะ ยังไงสามารถคอมเมนต์นะคะ บอกกล่าวแอดมินได้นะคะ อยากฟังนิยายแนวไหน หรือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าเคยมีความรักแบบไหนมานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาจะได้แนวทางนะคะ จากจาก เอฟ ซี นะคะ ที่มาคอมเมนต์นะคะว่ามีประสบการณ์เรื่องราวความรักแบบไหนมานะคะ อาจจะเป็นความรักที่ Puppy Love นะคะ หรือว่ารักเขาแต่เขาไม่รักเราอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นในวัยเรียน หรือเกิดขึ้นที่หลังจากที่เรามีการแต่งงานไปแล้วนะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะอาจจะ มีความรักอย่างนั้นหรือว่า ยังไงนะคะสามารถมาคอมเมนต์บอกแอดมินได้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะ เอาตรงนี้ค่ะเป็นแนวทางในการแต่งนิยายในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็เอา สรุปนิยายนะคะเป็นนิยายที่ อ่า เกิดจากความใกล้ชิดนะคะเกิดจากความใกล้ชิดถึงแม้ว่าอายุนะคะจะห่างกันบ้างนะคะ อ่า ถ้าเป็นในมุมมองของผู้ใหญ่ก็ไม่สมควรนะคะที่ที่จะมารักกันนะคะแต่ว่า รักไม่มีเหตุผลนะคะรักไม่มีพรมแดนนะคะรักไม่มี ไม่มีการแบ่งว่าอายุมากอายุน้อยจะรักกันไม่ได้นะคะถ้าเกิดจากความใกล้ชิดนี่ สามารถรักได้ทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอลำลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แอดมินหน่อยนะคะ นิยายเสียงเรื่อง